กราบสวัสดีครับกลับมากับผมอีกแล้วครับวันนี้พวกเราจะมา สอนบัคนะฮะก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะฮะขอบคุณมากครับไปดูกันเลย นะฮะ ในครั้งนี้ก็คือแบบนี้นะฮะ อ่านี่อ่านะ อืม เดี๋ยว โอ้ไม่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 เราไม่เอา เอาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ด่านนี้ด่านนี้โอ้ยโอ้ยปัดโถโอ้ยนี่นี่นี่ อ่าขอบคุณนะ ขอเวลาแป๊บนึงนะ รอให้ คนเข้ามา ไม่ต้องตัดหรอกว่า มามา ด่วน ขอให้มีคนเข้ามาเร็ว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 เข้าดีวะเฮ้ย เข้ามาไหม ด่วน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  มันต้องเรียกความสนใจครับมันคือ พวกกาก มันต้องเรียกความสนใจฮะขอโทษนะที่ใครเป็น วี ไอ พี ก็ขอโทษนะฮะเออมาแล้ว กด มาเอา ช่างมันเถอะฮะคือผมบักแม่งเลย ชี้ชี้ดูดูดู เร็ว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  เดี๋ยวน้องมันมา เออ เออ เรียบร้อยเรียบร้อยเดินไหลเดินไหล เดินไหลแล้วมึงง่ายก็คือคุณต้องเป่าปรับแบบนี้ฮะแล้วคุณก็กระโดดเหมือนกับด่านนั้นเลยคุณก็มาชิดปุ๊บ อ่า เหมือนโปรเลยนะฮะ อืมเราก็มาหลอยได้ฮะ บางครั้งมันก็จะเออแบบ มึงทำเกินไปอะไรประมาณนั้นนะ เออบักนี้เป็นคนที่เกลียด มันมามันมา ด่านนี้นะฮะก็คือมึงต้องใช้มีดเป็นการเฉาะ เออเออ เฮ้ย เรียบร้อยบอกเลยนะฮะใช้ปืนเนี่ย การยิงนี่แผลเรียบร้อยเลย <laughs> มันเกิดแล้วเกิดแล้ว มึงโดนหลอยอีกแน่มึง <laughs> มึงโดนแน่ มึงมาดิมึงมึงมันไม่มา ฉันน่าไปทางนู้นแล้วมั้ง เฮ้ยมึงมาดิ เฮ้ยมึงกากวะเนี่ยถือว่ามึงไม่มา หรือว่ามันมันอยู่นิ่ง ไม่นะมันต้องเล่นอยู่ มาเล่นกันเถอะ เฮ้ยกูกระโดดขึ้นไปไม่ได้มันก็โอ้โหเห็นใจกูมั่งเด กูกระโดดขึ้นไป ไม่ได้ สงสารกูหน่อยได้ไหม อ๋อ มีเหยื่อมีอีกตัวแล้วฮะคน อืม รอเหยื่อมันมาฮะ มันไม่มามันไม่มามันมันรู้มันรู้มันรู้ ถ้ามันรู้เราก็ต้องไปที่มันมันมา มันไม่มาครับ แต่ว่ามันต้อง มันต้องบั๊กเปล่า นั่นไงมันนั่นไงนั่นไงมันมันมันรู้การบั๊กครับเราต้องดักตรงนี้ครับ อืม มึง ศัตรู มา เนี่ยบักกูบักบักบักกู อย่ามามึงอย่ามาอย่ามาบักกูไอ้สัส ถอยหลังมาโดนอ่ะ <laughs> โอ้โหกูเลือดเลือดตรู ตรูบอกเลย มันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วมันมามา โดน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  พอมันมาฮะเราก็คือแบบ มองซ้ายมองขวา ขอเวลาแป๊บนะ สิบนาทีแล้วมึงมามึงมา <laughs> มันไม่มาว่ะเฮ้ย มันตั้งใจจะหลอกกูใช่ไหมอะ เฮ้ยมันมามันมามันมา มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมึง เอ้ยมึงมันไม่มามันมา มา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  มา มาดิโอ้โห กูดักมึงมาตั้งเอาชิบหายแล้วมึงชิบหายแล้วมึงเออเออ Desert กูแรงกว่า เออบอกไว้ก่อน Desert กูแรง ฮะ บอกไว้ก่อนนะฮะ Desert กูแรง อืม แล้วกูก็ไปโดปืนคนอื่นมากระสุนก็ยังเยอะโอ้ยออกทำไมอ่ะอ่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครไม่ไม่ไม่รู้เอ่อก็ย้อนคลิปไปดูได้นะฮะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะฮะมันมันแน่นอน